ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับสิมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนกเขาพ่อใหญ่อ้วนซะก่อน นี่ครับบักเก่งพ่อใหญ่อ้วนนี่ครับอ่างได้ครับ อ่างเจ็ดค่ำหกค่ำเจ็ดค่ำนะครับนี่ตัวนี้อ่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เอานี่นี่
เสียงดี ตัวนี้หมานครับนี่บักหมาน <laughs> นกต่อพ่อใหญ่อ้วนอันนี้คือนกต่อรูนมันบักทางหลวงนะครับเนาะ
นี่
อันนั้น สามกุกหอยครับ อันนั้นสองกุกเต็มนั่นครับตัวนั้น แล้วก็มีตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้แหละครับที่เดียวไปกรุงเทพเนี่ยตัวนี้แหละครับ กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปกรุงเทพสองตัวแล้วก็ อันนี้ก็อ่างตัวหนึ่งครับนี่ก็อ่างที่กันนี่ครับอ่างเก่งที่กัน อันนั้นบักเจ้าพุทโธพญายอ้วน นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปรับของนะครับนะพญายอ้วนสิไปกรุงเทพมืออื่นนะครับมืออื่นไปงาน กสิกลับบ้านล่ะครับกลับบ้านมืออื่นแต่ว่ากสิได้เอาของไปนำกสิประมาณนี้นะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสาวไปนำแพ็กแล้วเอาเพนียดไปนำนะครับ เพนียดสองตัวนี่เป็นเพนียดเอ่อ เถนกวาดล้านขนาดยาวนะครับลูกค้าสั่งประมาณเก้าสิบเส้นเฉพาะค้อนนะครับ สองตัวอันนี้ทรงแกงค่อยนะครับ ทรงแกงค่อยสระบุรีเพิ่นสิมาดักเอาพอใหญ่อ้วนก็ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นนำ แล้วก็ ก็สิได้แค่ สองชานสามตัว ชานเดียวสามตัวเท่านั้นนะครับเด้อคันผู้ใดสนอกสนใจจังใดก็ ไปดักเอาน้ำพ่อใหญ่อ้วนแล้วกัน แล้วก็สาวแปดเมตรก็สิบเมตรนะครับที่เสียวไปนำ ที่นี่เช้านี้ก็ได้ขึ้นอีพอนี่ครับ เราขึ้นเพนียดเอ้ยขึ้นนกเขาชวาเราไว้เสียงใหญ่ครับบักเสียงใหญ่ ปรากฏว่าติดบ่พอ
กินแล้ว
ก็ติดเสมอเถอะวะ มือนี้เป็นบักเสียงใหญ่บ่เป็นบักเก่งเด้ครับบักเสียงใหญ่มือนี้ขึ้นขึ้นต้นนี้แหละครับวนเวียนวนเวียนอยู่รอนี่แหละ ติดอีก พ่ออ้วนบ่ได้ยินเสียงดอกเรามาเอิ้นว่าติดแล้วติดแล้วว่าซั่นนี่ครับขึ้นต้นข้อมือนี่ นกหลายอยู่เด้ครับขึ้นเวียนเวียนรอนี่เสียงดีบ่พอตัวนี้
ยังดีเว้ยหัวของหวานเสียงดี
ว่า นั่นนะครับเห็นไหมติดแล้วครับเอาลงมาเบิ่งดูพอ
ไอ้แค่สูงเนี่ยแค่ต่ำ
โอ้ใส่แค่นี้ก็ติดอีกเหรอ
แค่
นี่แหละครับลงมาแล้ว โอ้ขักแท้แท้หมานี่บักบัก บักเสียงใหญ่นี่กับหมาเด้นี่เมื่อวานบักเก่งเนาะเมื่อวานบักเก่งก็ติดมื้อนี้บักเสียงใหญ่เอาบักเสียงใหญ่มาใส่ก็ติดอีก โอ้หมานแท้แท้เบิ่งได้จังหน่อยครับ เสียงดีบ่พอตัวนี้ได้ยินเสียงบ่
เสียงดีเสียงดีเสียงใหญ่
อ๋อเสียงดีเสียงใหญ่โอ้ใครอยู่เว้ย
ว่าบ่งามคือตัวว่านบ่ตัวว่านได้
<coughs> งามงามงาม ก็ก็บ่งามทอมือว่านแต่ว่าก็ก็ก็เสียงใหญ่แม่นบ่ โอเคนี่ครับบักเก่งบักเก่งบ่ค่อยดิ้นเด้ครับบักเก่งนี่อู้ยคักแท้ๆบักโอ้ยบ่แม่นบักเก่งแหมบักเสียงใหญ่แหม
บ่เก่งล่ะ
เออเอาบักไหนนี่
ตัวเสียงน้อยล่ะที่ตัวเสียงใหญ่
โอ้ อ๋อนี่เอาบักเอาบักเก่งสิขึ้นน่ะ
เก่ง
โอ้นึกว่ามันเอาบัก นึกว่ามันเอาบักเสียงใหญ่ขึ้นเอาบักเก่งขึ้นโอ้ครับครับเอาบักเก่งเด้อครับเด้อแก้ไขแก้ไข
นี่จังนั้นบักเสียงใหญ่นี่ตัวได้เลย
เอาบักเก่งแต่ว่าได้เฉลยเสียงใหญ่บ่ได้อ๋อโอเค ก็ขอขอบคุณนะครับเนาะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ สนอกสนใจจังไดก็กิ้งก้างเข้ามาเลยกันครับ เจอกันไม่มือหน้านะครับเนาะสำหรับมือนี้ก็พ่อใหญ่อ้วนกับศิลาไปซะก่อนมื้ออื่นก็สิลงกรุงเทพแล้วล่ะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนี่ก็สิลงกรุงเทพแล้วไป เมื่อบ้านจักหน่อยคือฮอดบ้านแล้วครับมาโดนแล้วมาได้เกือบปีแล้วนะครับก็สิเมื่อบ้านจัก ก็สิกลับมาอีกเทื่อนึงก็สิ พูดละครับเลาะๆเอ่อปีใหม่ประมาณวันที่หนึ่งหรือวันที่สอง นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเพนียดก็สั่งได้เลยนะครับเด้อเดี๋ยวปีใหม่ค่อยเจอกันก็สั่งมาไว้สั่งไว้แล้วก็ คนงานที่อยู่ทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดของเพิ่นไปล่ะครับแต่ว่ามันก็บ่ได้ส่งเพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้อยู่นะครับเนาะก็สั่งเข้ามาโลดครับค้างไว้ค้างไว้ปีใหม่ค่อยว่ากัน เจอกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ